จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แน่ วันนี้อ้อมีอะไรจะมาให้ดูนะคะ จำได้ไหมคะว่าเคยบ่นให้ฟังเรื่องที่นกพิราบมันชอบมาปลุกตอนเช้าๆวันหยุดอยากนอนตื่นสายเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบมาขี้ทิ้งไว้ในวันทำงานนะคะ เวลาเลิกงานมาต้องมาคอยล้างขี้นกนะคะที่เหม็นแล้วก็เอ่อมีเชื้อโรคติดมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ปนมาด้วยอย่างเงี้ยนะคะ อ้อเคยใช้ซีดีนะคะ search ใน Google นะคะ เห็นเขาบอกว่าให้ใช้แผ่นซีดีเนี่ย ไปแขวนไว้นะคะ แล้วเวลามันสะท้อนแสงนกพิราบมันจะกลัว มันกลัวค่ะ กลัวได้สองอาทิตย์นะคะ หลังจากนั้นมันก็พากันกลับมานะคะ แล้วก็มาขี้ทิ้งไว้อีกนะคะ และไม่นานนักนะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งเขาแนะนำอ้อว่าให้ลองหาโมบายมาแขวนดูนะคะ เพราะเวลาโมบายมันโดนลมเนี่ยมันเสียงจะดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง นกมันจะตกใจแล้วมันก็จะบินหนีไปนะคะ แล้วอ้อก็ได้สั่งโมบายแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับแล้วเรียบร้อยนี่ สองอันนะคะ สั่งไปใน Shopee สั่งจาก Shopee นะคะสองอัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าว่าลักษณะจะเป็นยังไง จะตรงปกไหม เพราะว่าในในเพจมันน่ารักมากนะคะ แต่เสียงนี่ล่ะ จะดังพอไหมนะ นี่ เออ สวยดีนะคะ อันนี้อันนี้ถือว่าตรงปกนะ เพราะว่าในเพจก็จะประมาณนี้นะคะ มันเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นโลหะอะไรนั่น อันนี้ไม่รู้นะ ฟ้าจะผ่าไหมอะเวลาหน้าฝน <laughs> นี่นะคะ เออ น่ารัก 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 เออ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวอีกอันนึงก็สั่งมาสองอันนะคะ ถือว่าถูกนะ ไม่แพง หรือว่าใครมีถูกกว่านี้ไหม อันละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ สั่งสองอันรวม รวมค่าส่งนี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเองนะคะ นี่ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เอา นี่ดู เฮ้ย น่ารักค่ะ นี่ค่ะ มีต่างหูแล้วนะคะ ต่อต่างหูต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ อืม อื้อหือ เลิศ <laughs> นี่นะคะ ต่อไปนี้นะ พวกเจ้าก็จะตกใจแล้วบินหนีไปนะคะ หรือได้ผลไม่ได้ผลยังไง เดี๋ยวอ้อจะมารีวิวอีกทีนึงนะคะ ถ้าไม่ได้ผลค่ะ เจ้านกน้อย ต่อไปนี้พี่จะปริ้นรูปตัวเองตอนที่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ไปแปะไว้หลังระเบียงค่ะ ทีนี้แหละ เจ้าจะหัวใจวายตายกันเป็นฝูงเลย เย้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวมารีวิวนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า อุ๊ย น่ารัก ไม่รู้จะไปรบกวนห้องอื่นหรือเปล่า อืม บ๊ายบาย